วิธีเปลี่ยนข้าวเก่าที่เราทานไม่หมดให้เป็นข้าวใหม่แบบง่ายๆเลยนะคะ พอหุงออกมาแล้วเม็ดสวยๆ กลิ่นหอมๆเรียงตัวกันดีแบบนี้เลยค่ะ เวลาเรานำข้าวไปอุ่นวางข้าวเก่าบนข้าวใหม่สมาชิกในบ้านบางท่านอาจจะไม่ชอบทานแล้วเคี่ยออกทำวิธีนี้แยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นข้าวเก่าวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ คดข้าวเก่าออกจากหม้อแล้วนำหม้อไปล้างให้สะอาด จากนั้นก็เทข้าวสารที่เราเตรียมจะหุงลงไปในหม้อแล้วซาวครั้งแรกเทน้ำทิ้ง พอซาวครั้งที่สองก็เติมข้าวเก่าที่เราทานไม่หมดลงไป เปิดน้ำให้ท่วมข้าวก่อนนะคะ แล้วใช้มือเราบี้ข้าวในน้ำให้ข้าวแตกตัว วิธีนี้จะทำให้ข้าวเก่าของเราไม่เละ ซาวเบาๆแล้วเทน้ำที่ซาวออก เนี่ยค่ะทั้งข้าวสารและข้าวสุกก็กระจายตัวกันแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดปริมาณของน้ำก็ตามที่เราหุงตามปกติในทุกๆวันนั่นแหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็กดหุง พอหม้อเดือดก็พักไว้ สิบห้า นาที เปิดออกมาก็จะได้เม็ดข้าวสวยๆแบบนี้เนี่ยค่ะแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเม็ดข้าวเก่าที่เราทานไม่หมดมีความเละแต่อย่างใด กลิ่นก็หอมเรียงตัวกันดีเหมือนข้าวที่เราหุงใหม่ทุกๆเม็ดเลยค่ะ